ไม่ใช่มันจะถึงยอดเขาแล้ว
ฮะ ยังฮะ เจอถ้ำนะครับเจอถ้ำเดี๋ยวเข้าไปดู ว่าในถ้ำมีอะไร อันนี้ก็คือเขาซับเสือแมบ ใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามกับ วัด เวรุวัน อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูครับ มีอะไรในถ้ำ ฮึบโอ้ ถ้ำที่ขนาด ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่มาก อืม โอ้ มีถ้ำครับมีถ้ำ เป็นถ้ำที่ ทะลุนะครับ สามารถ นอนพักผ่อนได้ ก็จะหนึ่งชุดปฏิบัติการได้ อ๋อ สำรวจถ้ำครับสำรวจถ้ำ นี่ครับ ผนังถ้ำ โอเคครับ